สวัสดีครับ ช่องเกษตรหมูพอเพียง สวัสดีพี่น้องช่องเกษตรหมูพอเพียง มื้อนี้มาอัปเดตทุเรียนครับ หลังฝนตกสม่ำเสมอ อยู่มหาสารคามพี่น้อง ว่าทุเรียนหลังฝนตกแล้ว ปลูกมาได้ปี 8 เดือนนะ สิเข้า 9 เดือน 10 เดือนนะครับ ว่าพอฝนตกแล้วใส่ปุ๋ยขี้ไก่ 2 ถ้วย ใส่ปุ๋ย 15 15 ช้อนแกงหนึ่งนะครับ นี่ครับ ว่ามันเป็นจั่งใดครับ นี่ครับ โคนต้น โคนต้นใส่ใบกล้วยครับ กกกล้วยตายที่มัน นี่ครับ กกกล้วย ต้นโคนต้นเป็นไงครับ นี่นะพี่น้อง นี่แหละครับ ทุเรียนมหาสารคามเฮา ตอนนี้กำลังโด่งดังครับ ของสารคามเลย นี่ครับยอด ต้นนี้สูง 2 เมตรพี่น้อง เด็ดยอดไว้ครับ นี่ครับ ให้เด็ดยอดครับ เด็ดยอดไว้ คันบ่เด็ดยอดเขาสิสลุดสูงเกินไป เฮาก็ได้เด็ดยอด การเด็ดยอดก็มีผลดีพี่น้อง นี่ครับ ยอดข้างขึ้นหลายครับ เดี๋ยว งาข้างงาใหญ่พี่น้อง เป็นแต่งาใหญ่ เพราะว่าเขาส่งอาหาร เขาส่งอาหารลงมาทางใต้ ถือว่าก็ใช้ได้อยู่พี่น้อง ตอนนี้เด็ดยอดเลยครับ ตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ตอนนี้เป็นพระเอกของสวนนะพี่น้อง จะมีประมาณ 60-70 ต้นครับ ค่อยๆปลูกไปพี่น้อง มีต้นงามต้นบ่งามมาเบิ่ง ต้นต่อไป อันนี้ผสมเขียวหวานพี่น้อง ส้มบักมดเฮานั่นล่ะ ปลูก นี่ดินอันนี้มาขยายโคกพี่น้อง ถ้ามีเวลา ประมาณเดือนมิถุนายนยังจะได้เริ่มขยายครับ ให้ฝนงาดจักหน่อย ฝนตัวนี้กำลังเร่งครับ สั่งดินหน้านามาครับ รถละ 200 ก็จะลอกนามา ดินดีครับ นี่ครับ มาขยายโคกพี่น้อง นี่ครับ ต้นนี้ช่วงก่อนยอดบ่เดินพี่น้อง ใบ เรียกว่าต้นนังเลย เลยใส่ขี้ไก่เก็บ ใส่ขี้ไก่จักหน่อย แล้วก็เบิ่งครับพี่น้อง พุ้นน่ะ ยอดเดินแล้วพี่น้อง ถือว่าผ่านละ คันยอดเดินระบบฮากก็ต้องเดินครับ เพราะว่าฝนซอยครับพี่น้อง ในเม็ดฝนเนี่ยมีปุ๋ยยูเรียพร้อม ช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของพร้อมนะครับ ตอนนี้ยอดแดง ถ้ายอดแดงๆครับ พร้อมเพรียงเฮียงหน้าครับ มาตามมาครับ นี่ครับ ถ้าผสมเขียวหวานก็ยังแทงยอดพี่น้องนะ นี่ครับ ต้นนี้ได้ปีกว่า กำลังงามนะพี่น้อง เดี๋ยว นี่ครับ พามาชมเรื่อยๆ ครับ นี่ครับต้นหนึ่ง นี่ครับต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็งามพี่น้อง ยอดเดินดี เอาตามนั้นนะพี่น้องเนาะ ทุเรียนหลังฝนตกที่มหาสารคาม ยอดกำลังเดินดีครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับเด้อ เกษตรหมูพอเพียง